วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เวลาช่วงประมาณบ่ายสามกว่าๆนะฮะ ใกล้ๆ 4 โมงเย็น พาไปช้อปปิ้ง พามาซื้อ หาซื้อกับข้าวนะครับ ผักผลไม้ไปทำกับข้าว ที่ร้านป้าหนิดนะครับ อยู่ หมู่ 3หมู่ 4บ่แน่ใจรอยต่อนะครับรอยต่อหมู่ 3หมู่ 4บ้านนาป่าคาย อำเภอ ทองแสนขัน ตำบลป่าคาย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ พาไปดูบรรยากาศด้านกัน เดินทาง จากตรงหน้าวัดป่าคายนะฮะเข้าซอยตรงข้างวัด ป่าคายทางด้านทิศเหนือ แล้วก็ สามแยกก็เลี้ยวขวาตรงไปบ้านผู้ใหญ่นะครับ ตรงไปก็เลี้ยวซ้ายอีกนิดนึงตามถนนก็เห็น ร้านของ ป้าหนิดนะครับ อันนี้แผนที่นะครับ อันนี้หมู่บ้านป่าคาย หมู่บ้านนาป่าคายนะครับ แผนที่ นะตรงร้านที่มาร์คสีแดงไว้นะครับ เนี่ยหลังคาสี ฟ้าวันนี้ได้ข้าวโพดได้คั่วกล้วยตานี แล้วก็มันมาไว้ปิ้งมาไว้ย่างมาไว้หมกกินนะครับ อันนี้เมนูโปรดครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ อันนี้สามแยกหน้าวัดป่าคายนะ มาจากแสนขัน เลี้ยวขวา ครับ แล้วก็เข้าซอยตรงข้างวัดเลยครับ ตรงบ้าน มาจิมนี่แหละ เข้าซอยไปเรื่อยๆ แล้วก็บ้าน ไอ้นี้บ้าน คุณธานี แล้วตรงนี้ก็เลี้ยวขวานะครับ ตรงไปเรื่อยๆก็ไปเจอบ้านผู้ใหญ่ลุง นี่บ้านผู้ใหญ่ลุงด้านซ้ายมือมีธงนะครับ อันนี้บ้านผู้ใหญ่ลุง หมู่ซีนะครับ บ้านผู้ใหญ่ลุงหมู่ซีเนี่ย เจอซอยนี้ก็เลี้ยวซ้ายตามถนนเลย ครับ อันนั้นคือข้างหน้าร้านป้าหนิดข้างหน้านะครับ เห็น
ขายอะไรเนี่ย ไก่ ไก่อะไรไก่ทอดอ่ะ
ไก่สดไก่อะไรไก่ทอดก็
อ่า อันนี้ยัง อ้าวยังไม่ทอดอ่ะ
ยังเพิ่มกำลังยังไม่ทอดเลย
กำลังลง
ไม่ค่ายังไม่มาเลย
อ๋อ <laughs> อันนี้พ่อค้าสำรองอ่ะ
เออมาตั้งร้านให้เขา
อันนี้ร้านของป้าอะไรของอะไร
ฉนวน
ป้าหนวลอ๋อเนี่ยของป้าหนวล
รีวิวไปไหน
ว่าเขาลง YouTube ของเราป้าเอี้ยงป้าเอี้ยงอ่ะรู้จักป้าเอี้ยงบ่
ยังขานเนี่ย
อ่า
ยังมุนีแต่รู้จักแล้วทำไมรู้จักได้วะ
อ่า โอ้เขาออกจากบ้านไปอยู่กรุงเทพตั้งนานแล้วเพิ่งกลับมา
เออ
อืม
มูยังในคุณรู้จักยังขานเนี่ยฮะ
อ่า แกดูซื้ออะไร
ครับ
พาด แล้วป้าหนวล
ร้านปัสฉนวน
กับป้าฉนวนอ๋อ ขายทุกวันบ่เนี่ย
ขายขายทุกวันตามตลาดนัดกับทางแรงวันศุกร์วันเสาร์ก็บ่มา
อ๋อ
วันพุธถึงเช้าก็บ่มาตลาดนัด
เอาปกติอยู่แยกพุ่นปะใช่
ย่างนั่นย่างมาขายเป็นนั่นบ้านพี่สาย
อ๋อ
บ้านหลุม
วันนี้อยู่นี่ <laughs> รีวิวร้านเด้อเด้อ มาซื้อของ รีวิวร้านเด้อ ของกำลังลงมาใช่บ่ายสาม วันนี้อยู่นี่ <laughs> มาซื้อของมาช็อปมาช็อป ของเยอะเลยอันนี้เพิ่งลงมาป่ะใช่
ของเพิ่งลง
ไปยังรถเขาอ่ะ แกเอามาหรือเขามาส่ง
เอาไปเอา
อ๋อ
ไปเอาเอง
บ่ายสามดีๆเดี๋ยวจองข้าวโพดไว้เด้อ
เอาเลย มันหน่อยก็เจอ
<laughs> เอา ได้จองหลายอย่างเลยนี่ รีวิวก่อน
ไหนน่ะ
อ๋อเห็ดก็มี เยอะเลย ของเพียบ มุมไหนดีวะ